แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตประกันสังคม มีทางลัดสำหรับการเช็คสิทธิ์มาตรา 39 และ 40 ไม่กี่ขั้นตอนไม่ถึง 1 นาที ก็สามารถรู้แล้วว่าเราได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาหรือไม่นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ อัปเดตล่าสุดประกันสังคมมาตรา 39 และมาตรา 40 ทางลัดเช็คสิทธิ์ได้ที่ www.sso.go.th ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะคะ คลิกเดียวรู้ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ตามเงื่อนไขการเยียวยาในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน 29 จังหวัดใน 9 ประเภทกิจการนะคะ ไปดูที่ทางลัดเช็คสิทธิประกันสังคมมาตรา 39 นะคะ 1. เข้าไปตรวจสอบสถานะโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก กรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพที่เป็นตัวเลขนะคะ จากนั้นกดค้นหา ระบบจะแจ้งว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านได้หรือไม่ได้รับสิทธิตามเงื่อนไข โครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน 29 จังหวัด ใน 9 ประเภทกิจการ กรณีมีข้อสงสัยขอให้ติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมรับผิดชอบของท่าน ข้อมูลในวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะคะ ไปต่อที่ทางลัดเช็คสิทธิประกันสังคมมาตรา 40 โดยเข้าไปที่ตรวจสอบสถานะโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 40 ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือกรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก จากนั้นกรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพ นั่นก็คือตัวเลขเหมือนกันนะคะ กดค้นหาและระบบก็จะแจ้งว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านได้หรือไม่ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตน มาตรา 33 39 และ 40 ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัด ใน 9 ประเภทกิจการ กรณีมีข้อสงสัยขอให้ติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมรับผิดชอบของท่าน ข้อมูลในวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นะคะ